จ้าสวัสดีค่ะ ยังกับพ่อ ยังกับตา ฮะ มาหอกับมาหอดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ พี่ชาติมาพอดี
ครับสวัสดีครับเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับผมมื้อนี้มาเอาบุญ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับหมอลำรัตนศิลปินตาไทยราชนะครับผมมีลูกมีหลาน สีชุ่มเสียงดีหน้าตาหุ่น มาเด้อครับมาสมัครวันที่7ตัวเนาะ
แม่น7ออดิชั่น
วันที่7นะครับผม7ที่จะถึงนี้นะครับผมออดิชั่น
7 กรกฎาคม
7กรกฎาคมนะครับผมออดิชั่นนะครับผม รับรองผลงานการสร้างสรรค์ปีนี้
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
รับประกันได้นะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังพาลูกๆน้องๆในทีมงาน ปักชุด เพื่อจะเปลี่ยน
สร้างสรรค์ผลงานนะคะ
ผลงานใหม่นะครับผมเรื่องล่ำกะ สินำเสนอพี่น้องรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผมมื้อนี้เอาบุญนำกันครับพี่น้อง
เขาเอามาบุญอยู่ใส่คะ
มื้อนี้มาวัดป่าจตุคามบำรุงราษฎร์นะครับผมปีละทั้ง
โอ้
เลยวัดป่าสามัคคีสันติธรรมเลย
ค่ะ มาเส้นใดค่ะ
มาเส้นถนนเล่านาดีตรงมาเรื่อยๆมาทางบันบักพร้าวเนาะครับผม
ค่ะ
มีหลายวัดอยู่ที่เขาไปเนาะ
แม่นค่ะบ่
ก็มีวัดป่าบุญตา
มีแต่วัด บ่มีแต่วัดนี่วัดเดียวนะคะ
แมนทั้งบุญกับแมน น้องเกียบอาตี นะครับผม
แยกย้ายกันไปเฮ็ดบุญแต่ละวัด
ก็ แมนแยกกันไปนะครับผม
นะคะเนาะ ค่ะ
เอาบุญนำกัน
พี่ชาติขาพี่น้องว่ามีแต่คลิปดีๆที่เฮ็ดออกมาให้พี่น้องได้ติดตามฝากช่องให้พี่น้องได้ติดตามนะพี่ชาติ
นะครับ ฝากช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติแล้วก็ย่ายแหล่ตาเหลี่ยม Official นะครับผม แล้วก็สมาชิกในทีมงานหลายผู้หลายคนพี่น้องเพจบ้านหมอลำรัตนศิลปินตาไทยราชนะครับผมเพจของ พี่ใหญ่สุริยาช่อง YouTube ของน้องเกียบทิติมานะครับผมจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยนะครับผม ถ้าบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้นะครับผมเพราะว่าแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธา กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนทุกท่านที่ให้การสนับสนุน หมอลำรัตนศิลปินตาไทยราชนะครับผม ชั่วกาลนานนะครับผมมาแต่ใดแต่ไรก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับพี่น้องทุกท่านเพราะว่าสิเป็นหมอลำวงใดก็ตามนะครับผมก็ได้แรงเชียร์แรงใจจากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องแฟนคลับทุกท่าน ผลักดันเป็นแรงหนุนให้ลูกให้หลานหมอลำทุกๆวงทุกๆคณะ ได้มีอยู่มีกินแล้วก็มีชื่อมีเสียง ทางร้องทางลำ สืบสานวัฒนธรรมอยู่ในโลกใบนี้นะครับผมกะย้อนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องแฟนคลับนี่นะครับจังอยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้นะครับผม
ค่ะแฟนคลับเพิ่นว่า คันสิปิดช่องธรรมดานี่มันไม่ใช่หนึ่งสุรชาติเพิ่นว่าอยากให้ หัวหน้าหนึ่งนี่ ล่ำสู่พี่น้องฟังจากก่อนนะคะ
โอ้ลำสู่พี่น้องฟังติ
ค่ะ
เอาสิเอาก่อนใดเนาะบัดนี้
ก่อนสดหรือก่อนแต่งหรือก่อนใดก็ได้ค่ะ
เอาก่อนสดๆนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ ก่อนเชิญชวนมาวัดนี่ล่ะ ก่อนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ล่ะค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานติ
ค่ะ
<laughs> กายสังขารคนนี้มันแปรเปลี่ยนไปตามกาล คนเกิดมามีภพต่างกันบ่คือกี้ บารมีประสงค์นั้นคุณพระธรรมได้อยู่ทรงพี่น้องเอ้ยบุญกุศลก่อสร้างปางคุณแต่เก่ามา เกิดมาในชาตินี้เอาบุญแต่ง อหย่าง สรรหาบารมีคุณธรรมได้เลี่ยมน้ำความคุ้มนะครับผมบุญกุศลสร้างปางหลังแต่ข้าวก่อนเกิดมาในชาตินี้บ่หนีมุมบาปกรรมพ่อแม่เอ้ย
ค่ะ
เอากุศลที่ล่วงล้ำหรือบุญแต่งตามใจ เนี่ยเฮาได้มาวัดนี่
ค่ะ
อานิสงส์ผลบุญซอยเฮาในวันนี้บารมีเสริมสร้างให้มีเงินอันยิ่งใหญ่ คนเกิดมา ก็มีเกิดแก่เจ็บตายบุญกุศลเท่านั้นนำสร้างซอยสู้เอาตอนนี้แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
หยาดมันของ <laughs> กับผมขอบคุณทุกแรงใจครับผมจะได้กันติดตาม
<laughs> ค่ะ จังใดก็อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ